เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร โดยระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศนายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พ.ศ. 2560 มาตรา 10 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพ.ศ. 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล จำนวน 7 นาย 1 ว่าที่พันโทลากรวัฒนนันท์เป็นพันโท 2 ว่าที่พันตรีวรัฐาอริยาเป็นพันตรี 3 ว่าที่พันตรีหญิงกรองทองสิริวชิรภักดิ์เป็นพันตรีหญิง 4 ว่าที่พันตรีหญิงยาวมาลัยชมพูเป็นพันตรีหญิง 5 ว่าที่ร้อยเอกฤทัยวัชรจารูนเป็นร้อยเอก 6 ว่าที่ร้อยเอกหญิงเบญจรงค์เทพนิมิตเป็นร้อยเอกหญิง 7 ว่าที่ร้อยโทมนตรีกุณะเป็นร้อยเอก ทั้งนี้ลำดับที่ 1 2 5 ตั้งวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ลำดับที่ 3 แต่งตั้งวันที่ 26 มกราคม 2563 ลำดับที่ 4 แต่งตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 และอันดับที่ 6 7 แต่งตั้งวันที่ 30 มีนาคม 2563